เพื่อไทยต้องแลนสไลด์เริ่มต้นคิดใหญ่เพื่อไทยทุกคน มองไปให้ถึงจุดหมายที่เราฝันใฝ่เพื่อไทยทุกคน
สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยค่ะ14 พฤษภากาเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคนะคะ พรรคเพื่อไทยเบอร์29พรรคเพื่อไทยเบอร์29พรรคเพื่อไทยเบอร์29เลือกตั้งครั้งนี้พรรคเพื่อไทยต้องแลนสไลด์เท่านั้นค่ะเพราะความเดือดร้อนของคนไทยรอไม่ได้อีกแล้วเลือกเพื่อไทยเพื่อเปลี่ยนชีวิตของพี่น้องทันทีเลือกเพื่อไทยเพื่อชนะเสียงสวเลือกเพื่อไทยเพื่อคนไทยชนะไปด้วยกัน พรรคเพื่อไทยเท่านั้นคือคำตอบพรรคเพื่อไทยเท่านั้นจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยเพิ่มเงินในกระเป๋าสร้างอนาคตให้ลูกหลานไทยทำให้คนไทยไม่ลำบากอีกต่อไป14 พฤษภากาเพื่อไทยเบอร์29พรรคเพื่อไทยเบอร์29พรรคเพื่อไทยเบอร์29พรรคเพื่อไทยเบอร์29เลือกเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคให้แลนสไลด์ไปเลยค่ะ ดิฉันขอฝากจุฑาพัฒน์ เมนะสวัสดิ์ผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยคนทำงานเป็นด้วยนะคะจุฑาพัฒน์เบอร์4จุฑาพัฒน์เบอร์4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 เลือกเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคพรรคเบอร์29คนเบอร์4ดิฉันขอฝากจุฑาพัฒน์ เมนะสวัสดิ์ผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยคนทำงานเป็นด้วยนะคะจุฑาพัฒน์เบอร์4จุฑาพัฒน์เบอร์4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 เลือกเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคพรรคเบอร์29คนเบอร์4
ร่วมกัน ต่อไป เริ่มเปลี่ยนเพื่อไทย คิดใหญ่ ทำเป็น เพื่อไทยทุกคน เพื่อไทยทุกคน เพื่อไทยทุกคน